ที่ nerd กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้เราก็จะมาแกะซองการ์ดโอเดนย่านะฮะที่ได้เพิ่มมาฮะเดี๋ยวเริ่มจากสามซองแรกกันก่อนเลยนะครับ เอาละครับเป็นผู้พัฒนาเพลงนะฮะซองที่หนึ่งนะครับผม เอ๊ะติด เอ๊ะอ่ะ มาดูกันได้อะไรอ่า ซ้ำนะครับผมเป็นมาริบารอนนะครับผม เอ๊ะอ่าอันนี้ ซ้ำไหมซ้ำอ่า ต่อไป นะครับมาซองที่สองนะครับผมปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บอ่าอันนี้ไม่ไม่ซ้ำนะฮะเป็นนายพลเหล็กนะครับผม เท่อยู่ แบบที่สิบสามนะครับผมไม่ต้องดูพลังพลังแบบอย่างเฟ้อ นะครับอ่ะใบต่อไป นี่อันนี้ก็โคตรเท่นะฮะโดรัสเลสนะฮะเป็นร่างรวมร่างกับ แซด โอ นะครับ เท่เลย อันนี้เป็นเบอร์ของสี่นะฮะชอบชอบ นะ ชอบ art ด้วยไม่ใช่เลยซื้อมาเอา art นะฮะเป็นการ์ด normal ก็ได้นะฮะแต่ว่า ขอแบบภาพ art สวยๆเนี่ยตอนสามนะครับผมเปิดกันเลย มาลุ้นกันปึ๊บอ่านี่สวย อันนี้รวมเก้าไรเดอร์นะฮะ อันนี้เบอร์ที่หนึ่งแปดหนึ่งนะสวยอยู่นะ เท่เท่เท่ อ่ะ ไปต่อไปนี่ เป็น General Back อ่าในพลแบ็กนะครับผมก็เบอร์ยี่สิบสี่นะครับผม สวยเลยเดี๋ยวเราไปดู อีกสามซองนะ ได้มาเพิ่มอีกสองซองนะครับเดี๋ยวเราจะแกะกันเลย นะครับมาที่ซองแรกนะครับไอ้ซองที่สามไอ้ซองที่สี่เออมา เปิดดูปุ๊บอ่านี่ เป็นตัวของ บิเกเนียนะฮะจาก Rider Black นะก็เท่อยู่ตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นแบบที่ห้าสิบหกนะครับ อ่ะต่อไป อุ้ย นี่เลเซอร์อเมซอนครับ ว่าสวยสวยสวย อันนี้จะเป็นเบอร์ที่ แปดสิบเอ็ดนะครับผม เดี๋ยวไปดูซองต่อไปกัน อ่ะมาดูซองที่ห้าสำหรับวันนี้นะครับผมอ่ะ ครับ ได้อะไรปึ๊บนี่อะไรเนี่ย อ่าอันนี้เป็นสกายไรเดอร์ขี่มอเตอร์ไซค์กระโดดยกล้อนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นบอกว่าสกายไรเดอร์กับสกายเทอร์โบนะครับผม แบบที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับ ต่อไป ปึ๊บอ่าอันนี้ก็จะเป็นบอสนะครับเป็น อะไรเนี่ย ฮิวคามิเลียนนะครับผมอันนี้จำได้ว่ามันล่องหนได้นะเบอร์ที่หกสิบเก้านะครับ อ่ะว่าไปก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับคลิปที่สองนะครับผมก็ได้การ์ดเลเซอร์แล้วก็พอใจแล้วนะครับผมก็แล้วก็อย่าลืมอ่ากดไลค์ subscribe นะครับผมแล้วก็ อ่านั่นแหละกดติดตามช่องด้วยนะครับผม hobby ในที่นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยว คลิปหน้ามาเปิดซองกันใหม่ถ้าหาเจอนะครับ hobby nerd คลิปนี้ก็จบลงที่นี้ขอท่านสุขภาพ